จะเป็นวิธีการเซตค่าตู้แช่นะคะ
ครับเบื้องต้นนะครับ กดลงค้างไว้ จนขึ้นคำว่า off นะครับ off คือล็อกไว้นะครับ on คือสามารถปรับแก้ค่าได้ พอขึ้น on เสร็จปุ๊บ ให้กดไปที่รูปเฟืองนะครับ setting ค้างจนขึ้นเป็น E1 กระพริบนะครับ
อันนี้คือเราต้องการดูค่า
อันนี้คือค่าอุณหภูมิต่ำสุดที่สามารถปรับค่าได้หน้าตู้นะครับ จะเซตเอาไว้ที่ 2 องศา นะครับ เสร็จแล้วเราไปดูอีกค่าหนึ่งเป็น E2 E2 คืออุณหภูมิสูงสุดที่สามารถปรับค่าหน้าตู้ได้ โรงงานจะเซตไว้ 6 นะครับ ให้ลูกค้าปรับอุณหภูมิให้สูงขึ้น